ทุกคน ดู ดูหน้าคาปูคาปูเจอกับไมโล เป็นไรอะ กลัว กลัว คาปูกลัวไมโลอะ กลัวเหรอ คาปูกลัวหนูอ่ะเนี่ยหนู นี่น้องไมโล ไมโลคาปูกลัวหนูเฉยเลย แมวอะไรคะกลัวหนูเสียชาติแมวจริงๆเลย เนาะไมโลเนาะ ไมโลคนเก่งคาปูกลัวหนูหนีไปแล้ว หนูอะไรตัวใหญ่ๆหนูอะไรตัวใหญ่ๆเล่นเอาแมวกลัวหนีไปเลย แมวกลัวหนูกระโดดหนีไปเลยนะ นี่น้องไมโลนะคะ